สวัสดีครับ สำหรับช่วงนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ใส่บาตรครับ ช่วงปีใหม่ครับ ใส่บาตรกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่นก็สิมาทางเส้นนี้แหละครับ ประจำพระเพิ่นก็ได้นะครับ ใส่บาตรปีใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ใส่บาตรปีใหม่กันแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันนะครับเนาะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ คิดหวังสิ่งใดไว้ก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาใน พ.ศ. 2568 นี้นะครับ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ
คนเก่งไม่ได้ใส่บาตรเลย เป็นคอยที่ไม่ไป อยากใส่บาตร